Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago,
ร้องเพลงคริสต์มาสเพื่อนๆเอ้ย
Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and we got a song. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A one-horse open sleigh. Jingle, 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 jingle all the way.
พี่ตู่ออกมาซื้อต้นไม้นะมันมี <laughs> เอ้ยตลกตลกเนาะ นู่น มาดูต้นไม้กันต่อ นี่ สวยนี่ นี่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 พี่ตู่จะพามาดูนี่ โอ้ย สวยนี่ ดอกเหมือนดอกกล้วยไม้เห็นไหมนี่ นี่ นี่ ว้าว
Mooi, hè?
Mooi. ต้นละ 12 ยูโร 13 ยูโร นี่ เนี่ยพี่ตู่ก็มาซื้อนี่ไงเนี่ย จะไปปลูกที่บ้านเนี่ย นี่ต้นนึงเนี่ย แล้วก็พริก ก็มีกะเพรา โหระพา ผักชี มะเขือเนี่ย จะเอาไปปลูก มะเขือลูกเล็กๆ นะ
Nee, dit vind ik ook mooi, hoor.
Dat vind je mooi?
Nee.
มีแต่ต้นคริสต์มาส โอ้
Marino, Rashida, ik wil niet dat jij gaat stempelen.
อันนี้มันข้างนอกเนี่ย มันก็สวยๆ งั้นเลย โอ้ น่าสงสารไหมนะ อยู่บนต้นคริสต์มาสอะ เต้นกระด้งกระด้งอะ เห็นแต่ขา เออ สวยๆ ทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่ต้นไม้ต้นเล็กๆ เนี่ย โอ้ย ใครเอาต้นอย่างนี้มาปลูกเนี่ยเพื่อนๆ นี่ เฮ้ย หญ้าแบบนี้ เวลามันแห้งไปแล้วมันเกาะขานี่ <laughs> พามาชมสวนข้างในจ้ะ นี่แหละที่เขาค้าเขาขายอ่ะ คมสอง พอหน้าหนาวไง เขาจะมาจัดข้างในเนี่ย อันนี้เป็นเถา มันจะยาวหน่อยนะ เอาป๋า เนี่ย โอเคจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า พี่ตู่จะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวไปดูดอกไม้เพิ่มเติมนิดหน่อยจ้า นี่ก็สวยๆ เดี๋ยวพี่ตู่จะเอาไปปลูก บ๊ายบาย